รีวิวสัญลักษณ์ห้องน้ำในมุมศิลปะอ่ะสวัสดีครับผมน้อยบ้านกูเองนะวันนี้เราจะพามาดู symbolic ของห้องน้ำกันนะครับแต่หลายคนอาจจะไม่รู้นะว่า symbolic คืออะไรนะต้องอธิบายก่อนว่า symbolic เนี่ยก็คือศิลปะการออกแบบสัญลักษณ์นั่นเองนะครับวิธีการทำเนี่ยก็คือเราจะย่อยภาพใหญ่ที่คนเคยเห็นคนเคยจดจำคนเคยรู้จักมาร่วมกันเนี่ยย่อยลงมาด้วยลายเส้นอะไรง่ายๆเนี่ยเพื่อที่จะได้สื่อสารออกมาเป็นกิจกรรมนั้นๆหรือการสื่อสารในความหมายนั้นๆนะครับต้องบอกก่อนว่าโลกเราเนี่ยมันมีหลายประเทศนะร้อยพ่อพันแม่หรือภาษาในโลกเราเนี่ยผมไม่รู้มันถึงร้อยภาษาไหมแต่มันคือมันมีหลายภาษามากแล้วนี่จะทำยังไงให้คนทั่วโลกเนี่ยเข้าใจความหมายเดียวกันได้มากที่สุดนั่นเองนะครับมันก็เลยจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า symbolic ขึ้นมานะครับ symbolic เนี่ยก็คือการย่อยนะย่อยให้เหลือแต่แก่นให้เหลือแต่ลายเส้นง่ายๆด้วยทัศนศิลป์นะครับไม่ว่าจะเป็นจุดเส้นรูปร่างรูปทรงอะไรเหล่านี้ให้ไม่จำเป็นต้องเข้าใจภาษากันแต่ดู symbolic นี้มีประสบการณ์ร่วมกันและเข้าใจยกตัวอย่างเช่นอะไร symbolic ของจราจรไงอ่ะมึงเห็นสัญลักษณ์ว่าอันนี้มันทางตรงนะนี่มันทางเลี้ยวนะนี่มันทางม้าลายนะอ่ะแยกออกเนอะไหมหรือในแอปพลิเคชันยกตัวอย่างเช่นเดินทางเงี้ยอ่ะมึงมีรูปแท็กซี่อ่ะมึงรู้แล้วอันนี้คือเดินทางด้วยแท็กซี่มีรูปมอไซค์มีรูปเอ่อคนส่งอาหารไอ symbolic เหล่านั้นเนี่ยใครๆดูก็เข้าใจโดยที่ไม่จำเป็นต้องอ่านออกเนอะไหมอีกอย่างหนึ่งครับที่วันนี้จะพามาดูและเกี่ยวเนื่องเลยนั่นก็คือที่ห้องน้ำห้างนะครับห้องน้ำห้างเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนุกมากว่าคนที่มาห้างเนี่ยมันมีทั้งฝรั่งมีทั้งคนไทยมีทั้งคนรวยคนจนคนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มาเดินห้างหลากหลายเพศหลากหลายอายุเนี่ยจะทำยังไงให้คนเข้าใจและสื่อสารว่าพื้นที่ตรงไหนเป็นพื้นที่อะไรด้วย symbolic แล้ววันนี้เราจะไปเจาะกันที่ห้องน้ำนั่นเองนะครับคนก็อาจจะสงสัยนะว่าเอ้ย symbolic ห้องน้ำมันจะไปยากที่อะไรมันก็อ่าเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงก็มีกระโปรงใช่ไหมเป็นแบบไอ้พวกตัวคล้ายๆตัวโครงกระดูกอะไรอย่างนั้นน่ะบางทีแล้วอ่ะพอมันเป็นสถานที่ต่างๆอ่ะเขามีหน้าตาของสถานที่นั้นๆน่ะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่หรูสถานที่ที่หรูน้อยสถานที่ที่เอ่อไม่หรูอะไรเงี้ยการออกแบบดีไซน์เนี่ยมันก็จะพยายามใส่เส้นใส่อะไรเข้าไปให้ดูเท่ดูสวยดูทันสมัยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะครับ symbolic ของห้องน้ำเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ชั่งน้ำหนักระหว่างการสื่อสารหรือความสวยงามนะครับมันเป็นอะไรที่ต้องเอามา merge รวมกันแล้วแล้วไปให้ได้เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยก็จำเป็นต้องสื่อสารนะว่าอันนี้ของห้องน้ำเพศอะไรแต่ว่าในขณะเดียวกันสถานที่นั้นๆก็ต้องพยายามจะสื่อสารว่าสถานที่ของฉันเป็นยังไงนะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาไปดู symbolic ห้องน้ำห้างกันนะครับไป อ่ะมาดูครับ symbolic อันนี้สนุกดีครับเอ่อมันไม่เชิงเป็น symbolic หน้าห้องน้ำซะทีเดียวแต่มันเชิงเป็นลูกศรซะมากกว่าว่าให้ไปทางไหนเนาะก็สังเกตว่าทิศทางคนที่วิ่งมาฉี่เนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือมานั่งฉี่ใช่ไหมเป็นเหมือนทิศทางบอกว่าให้วิ่งเข้าไปทางนี้นะแล้วจะไปเจอกับห้องน้ำในนี้นะง่ายๆเลยเห็นไหมว่าเราแค่ลากเส้นปื๊ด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 อย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อตำแหน่งขาที่แตกต่างกันเนี่ยงองอมากงอมากๆจนตรงจนตรงมากจนตรงมากๆอะไรเงี้ยแค่บิดเส้นนิดๆหน่อยๆเนี่ยสามารถสื่อสารจังหวะการวิ่งที่แตกต่างกันได้ด้วยนะครับก็สนุกมากเลยนะโอเคตอนนี้เราอยู่ห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับก็เห็นความ bug อะไรบางอย่างของการดีไซน์ของ symbolic แล้วนะครับอ่ะมาดูนี้ก่อนมี symbolic ที่ซ้ำซ้อนกันสองแบบนะครับนั่นก็คือถ้าจะให้ดีในหนึ่งสถานที่เนี่ยมันควรจะ ดีไซน์ symbolic แบบเดียว เพื่อที่ว่าคนเดินชั้นไหนของห้างเนี่ยก็จะได้เข้าใจนะว่าสัญลักษณ์แบบนี้จะไปชั้นไหน ถ้าฉันเจอสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือถูกต้องอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ห้างบางทีแล้วอาจจะแยกโซนแยกอะไร ถ้ามันเป็นโซนที่ชัดเจนอย่างโซนโรงหนังอะไรเงี้ยแล้วดีไซน์เปลี่ยนไปอันนี้ผมโอเคนะแต่ว่าถ้าเป็นชั้นเดียวกันแล้วมีสอง สอง category แบบนี้ผมว่าแปลกไปหน่อยอะดูแบบแรกครับ symbolic ห้องน้ำแบบแรกเป็นแบบนี้ อ่าค่อนข้างจะมาตรฐานนะปกติแล้วที่เราเคยเห็นกันมันจะเป็นแบบกราฟิกแบบเนื้อหนึ่งน้ำหนักใช่ไหมเป็นก้อนกราฟิกอะแต่นี้เขาเน้นเป็นฉลุครับเน้นเป็นแบบว่าเดินผ่านเส้นอย่างเดียวรูปทรงค่อนข้างจะเป็นคนนะเป็นหัวกลมใช่ไหมแล้วก็แยกชายหญิงด้วยการที่ผู้ชายเนี่ยตัวตรงส่วนผู้หญิงเนี่ยจะมีกระโปรงบานออกมาใช่ไหมกับอีกแบบหนึ่งครับที่มาวางข้างกันเลย อันนี้จะเป็นเทคนิคการเดินผ่านแบบว่าไม่ไม่ปล่อยมือก็คือเดินปื๊ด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  อ่าจะเป็นเล่นดีไซน์ความงามมากขึ้นปัญหาแรกคือไม่ควรจะมีสองดีไซน์อยู่ในที่เดียวกันขนาดนี้นึกออกไหมเพราะนั้นเวลาเราไปเดินชั้นอื่นเนี่ยกูงงแล้วว่าต้องมองสัญลักษณ์แบบไหนกันแน่ถ้าแบบเด็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะงงได้แล้วก็ปัญหาของดีไซน์เนี้ยคือถ้าเกิดคุณเลือกที่จะมองห้องน้ำใดห้องน้ำหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะแยกไม่ออกว่าเรากำลังเข้าห้องน้ำอะไรอยู่สมมติวางข้างกันอย่างเงี้ยอ่ะแยกออกใช่ไหมอันนี้ดูเป็นกระโปรงใช่ไหมแต่คุณลองคิดดูว่าถ้าเราเดินดุ่มๆไปแล้วไปถึงหน้าห้องน้ำเลยแล้วเลี้ยวเลยเนี่ยดูออกไหมว่านี่คือห้องน้ำหญิงดูไม่ออกนึกออกไหมเพราะว่ามันยาวยาวลงมาอย่างนี้มันก็เป็นผู้ชายก็ได้ตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้นำสายตามากพอให้เห็นว่าเป็นขานะเราอาจจะเห็นแค่นี้อ้าวก็ผู้ชายไม่มีกระโปรงอ้าวนี่ก็ห้องน้ำชายดินึกออกไหมมันเลยจำเป็นต้องวางข้างกันพอวางข้างกันเนี่ยถึงจะแยกออกแต่ผมรู้สึกว่าการดีไซน์ symbolic ที่ดีเนี่ยมองเดี่ยวๆก็ควรจะดูออกแล้วว่าเพศไหนเป็นเพศไหนนะอืมถ้าลงตัวกว่าแบบแรกลงตัวกว่านะเพราะว่าอันเนี้ยปิดไม่ปิดยังไงดูออกอันเนี้ยมันบานออกใช่ไหมบานออกปุ๊บรู้ว่าเป็นผู้หญิง หุบเข้าเป็นผู้ชายมันจะแยกมองยังไงก็ดูออกมีสามแบบที่เป็นระบบเดียวกันเนาะเอ่ออันนี้เป็นการแบบเดินเส้นเดินเส้นเดี่ยวแล้วมีวงกลมใช่ไหมอันนี้ก็เป็นการเดินเส้นเดี่ยวต่างคนต่างเดินแล้วก็มีวงกลมใช่ไหมเป็นระบบเดียวกันในขณะที่อันนี้อันนี้เหมือนจะเล่นเทคนิคเป็นแบบว่าไม่ยกเส้นปื๊ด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 ใช่ไหมแต่พอมาตรงนี้ปุ๊บทำแบบนั้นไม่ได้มันไม่สามารถไม่ยกเส้นแล้วกลายเป็นปริมาตรนี้ได้นั้นแปลว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะหลุดธีมจากพวกนี้ไปหน่อยนะครับอืมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือไม่ควรเอามาวางสองแบบมาวางข้างกันนะมันควรจะอยู่คนละโซนไปเลยเป็นโซนหรูกับโซนเอ่อ mass mass อะไรเงี้ยนึกออกไหมเออ ก็ต่อกันกับไอ้ที่มันชนกันตะกี้นะแต่ตรงนั้นค่อนข้างจะเป็นดีไซน์แบบเจาะฉลุนะได้ความสวยงามความเท่เจาะฉลุแต่ว่าก็คือจะไม่ได้เห็นความชัดนะก็มาดูดีไซน์เดียวกันแต่แบบไม่ได้เจาะฉลุกลายเป็นการแบบนูนขึ้นมาแทนนะขาวบนดำแล้วก็นูนขึ้นมา layer ยิ่งเห็นชัดมากกว่าเดิมนะเพราะว่าแบบนี้ work กว่าแบบนั้นอาจจะได้ความฮารุฮาราแต่ว่าดูยากไปนะผมว่าแบบนี้ง่ายกว่าก็แยกชายหญิงออกได้ชัดเจนนะอ่ะแต่นี้ความน่าสนใจตรงนี้ครับมีน้อง baby ด้วยนะ <laughs> ความยากของ baby เนี่ยคือ ต้องให้มีแพมเพิร์สด้วยเพราะไม่งั้นจะแยกไม่ออกนะเวลาเราทำ symbol ของของเด็กเนี่ยมันจะยากกว่าผู้ใหญ่ตรงที่ถ้าแค่ตัวเล็กเนี่ยก็อาจจะมองแค่ว่าเป็น symbolic ชิ้นเล็กหรือเปล่า symbolic ที่เป็นแบบไซส์สั้นหรือเปล่าเราทำยังไงให้ดูออกเป็นเด็กทารกก็ต้องใส่แพมเพิร์สมาด้วยและเนี้ยพอมีแพมเพิร์สเนี่ยการดีไซน์มันจะยากนะจากที่ขาเป็นแท่งอย่างเงี้ยคุณคุณคิดดูว่าถ้ามีแพมเพิร์สใช่ปะแล้วขาเป็นก้างปลาเงี้ยมันจะตลกมากเลยนึกออกไหมจากเดิมเนี่ยตัดให้เหลือให้ปริมาตรหนึ่งเนี่ยเหลือเป็นหนึ่งเส้นนี่เขาเปลี่ยนใหม่ครับเป็นปริมาตรหนึ่งมีสองเส้นแทนจากตามเดิมก็คือเป็นสมมุติว่าเป็นแขนเนี่ยเส้นตรงกลางเนี่ยทึบดำคือหนึ่งแขนแต่เขาเปลี่ยนใหม่ครับเป็นเอาเส้นรอบนอกแทนเป็นเป็นปริมาตรใหม่ดีไซน์เนี่ยต่างกันและต่างผมว่าแอบต่างกันไปนิดนึงแต่เข้าใจด้วยความที่มันยากนะว่าจะทำยังไงให้เป็นกางเกงในคุณคือลองคิดดูว่าถ้ามันเป็นเส้นเดินผ่านเนี่ยจะทำยังไงให้มันมีกางเกงในเนาะวันนั้นเขาเลยใช้วิธีการเว้นโหว่แทนก็คือเป็นโซนที่ไม่ต้องวาดเทคนิคการเว้น space แทนนะจากเดิมเนี่ยที่เอาด้านในใช่ไหมเป็นด้านทึบอันนี้เป็นดีไซน์ที่เอาด้านนอกแทนอ่าและตรงที่เป็นเนื้อในเนี่ยเนื้อในตรงแขนตรงเป้าอะไรเงี้ยเว้นเจาะทะลุแทนอ่าพอเส้นมาชนกันเส้นมาชนกันปุ๊บกลายเป็นปริมาตรแพมเพิร์สกางเกงในไปเองโดยปริยายโดยที่ไม่ต้องวาดอะไรเพิ่มอ่าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ค่อนข้างจะโอเคนะมันอาจจะใช้วิธีการสร้างคนละแบบก็จริงแต่ว่าบางทีแล้วมันก็มีความยากในแบบของมันนะที่บางอย่างมันอาจจะจำเป็นต้องยอมเปลี่ยนดีไซน์จริงๆอะไรเงี้ยมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวในในสมการนี้ที่เห็นเป็นเส้นเดียวนะเห็นเห็นเป็นเนื้อในไม่เห็นเนื้อนอกเพราะว่าที่จริงแล้วดีไซน์ของผู้ชายผู้หญิงเนี่ยก็เป็นเอ่อ ได้ทั้งเนื้อในเนื้อนอกนะเนี่ยอันนี้อันนี้ก็คือเนื้อในครับเออเป็นเป็นสองเส้นเดินผ่านรอบๆเพื่อเอาเส้นรอบข้างแล้วโหว่เนื้อในนะในขณะที่ห้องน้ำคนพิการเนี่ยจะเป็นนับเนื้อในไม่เอาเส้นนอกนะคนละดีไซน์แต่ว่าพอจะดูไปด้วยกันได้อยู่ด้วยความที่รูปแบบของเส้นกับรูปแบบของหัวคนเนี่ยมันไปด้วยกันนะแต่ที่จริงแล้วตัวนี้มันก็สามารถเดินสองเส้นได้เหมือนกันแต่ก็เข้าใจว่าถ้าคุณอยากได้ความสูงที่มันค่อนข้างจะ balance จากไอ้ตัวนี้เป็นตัวนั่งเนี่ยบางทีแล้วไอ้สองเส้นมันมันเอามาชนกันยากไปหน่อยอะไรเงี้ยก็เข้าใจนะครับ อันนี้ดีไซน์นี้คือเป็นโซนของ ศูนย์การค้านะโซนของห้างที่จะขายของค่อนข้างมีราคาดีไซน์จะเรียบลงมาและจะง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายได้นะแบบนี้ผมว่ามันตอบโจทย์ที่สุดเนอะก็คือง่ายๆเลยก็โครงสร้างผู้ชายโครงสร้างผู้หญิงแตกต่างกันผู้ชายเป็นตรงๆผู้หญิงมีกระโปรงแบบดูออกชัดเจนว่าไหนผู้ชายผู้หญิงนะแต่แต่แบบนี้เข้าใจง่ายสุดก็จริงนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันจะขาด identity ของสถานที่นะว่าที่นี่แตกต่างกับที่อื่นยังไงเงี้ยแบบนี้สื่อสารสุดนะแต่อย่างที่ผมบอกว่ามันต้องชั่งน้ำหนักระหว่างความสวยแล้วก็สื่อสารนะซึ่งอันเนี้ยเขาแก้ไขด้วยการก็ใช้วิธีการแผ่นหลังครับแผ่นหลังเป็นไม้อ่าดูแบบดูมี taste มากขึ้นอะไรเงี้ยก็สามารถใช้สภาพแวดล้อมรอบข้างเนี่ยช่วยให้ symbolic ที่ธรรมดาของเรามันดูน่าสนใจขึ้นได้เช่นกันเห็นดีไซน์ไหมจะเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งอันนี้จะมีความแบบโฉบเฉี่ยวกว่าเหมือนเป็นหลายคนงี้ <laughs> หลายคนอะไรอย่างงี้นะก็สวยดีนะแล้วก็แยกออกของผู้หญิงเนี่ยจะแยกออกง่ายเพราะว่าจะมีความ โค้งมนแบบนี้มีความแบบเป็น shape วับเข้าไปอย่างนี้เหลี่ยมปุ๊บนะมันจะให้ให้เป็นเหมือนทรงนาฬิกาทรายมันจะให้ความรู้สึกผอมเพรียวงามงดงามอะไรเงี้ยมี shape มีเว้าข้อดีของดีไซน์นี้คืออะไรมันอยู่ตรงที่แบบความเคลื่อนไหวสนุกสนานนะคือปกติแล้วเอ่อ symbolic ห้องน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าออกแบบง่ายๆมันจะ symmetry นะซ้ายขวาเท่ากันอะไรเงี้ยแต่เนี้ยมันจะมีความ อะไรเงี้ยแบบตอนฉี่แบบฟู่ฟู่ฟู่อย่างเงี้ยมันจะให้ความรู้สึกว่าห้างเนี้ยสนุกสนานน่าเดินอะไรเงี้ยไม่น่าเบื่อนะถ้ามองจากไกลๆเนี่ยก็คือจะเห็นชัดเลยนะว่าตรงเนี้ยเป็นรูปอะไรเป็นสัญลักษณ์อะไรถ้าเกิดเราเดินผ่านแบบชั้นตะเกียนะมันมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมองยากในระยะไกลนะว่าไอ้ผ่านตรงนั้นเป็นรูปอะไรแต่ถ้าเป็นน้ำหนักแบบนี้มองไกลๆก็จะเห็นนะครับที่น่าสนใจตรงนี้ปกติแล้วจะมีห้องน้ำคนพิการใช่ไหมอันนี้เป็นห้องทำความสะอาดนะผมว่าเป็น symbolic ที่ค่อนข้างจะขาดขาดกันเกินแหละอะไรแบบนี้คือเวลาดีไซน์อ่ะจะดีไซน์ชายหญิงออกมาดีนะแต่ว่าอะไรที่ออกมานอกเหนือจากนั้นอ่ะจะเริ่มดีไซน์ยากแล้วนะจะต้องมีถังมีไม้ถูพื้นอะไรเงี้ยมันมันเริ่มดูออกยากแล้วนะว่าว่าคืออะไรอะไรเงี้ยเออเป็นเป็นโจทย์ที่ยากนะว่าจะดีไซน์ยังไงให้ดูออกว่าเป็นห้องคนทำความสะอาดอยู่ข้างๆกันตะกี้นะครับก็คือเป็นดีไซน์เดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ๆบ้างนะนอกจากชายหญิงนอกจากห้องน้ำของคนทำความสะอาดแล้วเนี่ยก็จะมีห้องน้ำของคนพิการใช่ไหมและนี้อันใหม่เลยอ่าเป็นผู้สูงอายุเออนี่ดีไซน์ดีนะเออทุกอันเนี่ยดูไปด้วยกันก็คือหัวกลมแต่ตัวเนี่ยจะมีความเหลี่ยมๆไหลยกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ก็เล่นเหมือนเดิมจะมีความแบบเฉียงเฉียงทุกอันเฉียงไปทางเดียวกันนะทำยังไงให้ให้เป็นคนเหมือนกันแต่ว่าให้ดูว่าว่าเป็นคนแก่ symbolic ที่ง่ายๆที่สุดคืออะไรไม้เท้าใช่ไหมมีเส้นขีดแบบปืดเดียวแล้วก็มีความโค้งงอของหลังปุ๊บแค่นี้เข้าใจแล้วว่าผู้สูงอายุนะนะดีไซน์ดีมากเลยนะครับผมผมชอบเส้นนี้สุดแล้ว ฉี่แล้วแบบ อันนี้มาแบบใหม่แบบสับเลยนะ อันนี้เป็น symbolic ห้องน้ำโรงหนังนะ ดู detail ครับ แยกออกชัดเจนนะ ผู้ชายผู้หญิง อันนี้ detail ค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษนะ ผู้ชายเห็นว่าใส่ชุดสูทใช่ไหมมีเนคไทส่วนผู้หญิงเนี่ยเป็นชุดราตรีประมาณนั้น ผมคิดว่าที่โรงหนังทำแบบนี้เพราะว่าต้องการจะให้สื่อสารถึงความหรูหรานะว่าโรงเขาเนี่ยมีคุณภาพมีมีระดับที่แบบเหนือกว่านั้นอะไรเงี้ยเออก็เลยเป็นดีไซน์แบบนี้ที่แบบคนมาดูหนังต้องใส่สูทใส่ชุดราตรี feel แบบดูรอบกาล่าอะไรเงี้ยก็โอเคนะมันอาจจะดูแบบมีความเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นโซนเฉพาะนะไม่ได้ใช้ทั่วทั้งห้างผมว่าถ้าดีไซน์เนี้ยที่มีรายละเอียดยุบยับอย่างเงี้ยใช้ทั่วทั้งห้างอ่ะน่าจะมองยากสื่อสารยากไปหน่อยแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเฉพาะโซนที่เป็นโซนโรงหนังหรูๆอะไรเงี้ยติดนิดนึงตรงที่การเจาะรูโหว่เนี่ยจะเป็นเนื้อหรือจะเป็นเจาะนะนี่เป็นเนื้อใช่ไหมอันนี้คือเป็นเจาะใช่ไหมนี่เป็นเนื้อนี่เป็นเจาะใช่ไหมปัญหาตรงนี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อถ้าเอาไปย่อไซส์เล็กเนี่ยอย่างนี้เป็นปัญหาแน่ใช่ไหมตรงโซนระหว่างเนคไทเนี่ยผมว่าเป็นปัญหาที่จริงแล้วเราเหลี่ยมปึกเหลี่ยมปักเหลี่ยมปักมามันมันก็เป็นเนคไทแล้วโดยที่ไม่จำเป็นต้องเจาะรูโหว่แบบนี้นะอันนี้มันยังโอเคตรงที่มันเป็นไซส์ใหญ่แต่ถ้าเราย่อให้มันไปอยู่หน้าห้องน้ำจริงๆที่คงไม่ได้ใหญ่เท่าเกินหนึ่งฝ่ามือขนาดนี้ผมว่าตรงนี้จะเป็นปัญหาได้แล้วก็ดีไซน์ผมรู้สึกว่าตรงนี้มาเหลี่ยมแบบนี้แล้วเนี่ยตรงเนคไทมันก็น่าจะมีความเหลี่ยมไปด้วยได้เลยเพราะว่าที่จริงเนคไทมันมันเหลี่ยมมันคมอยู่แล้วก็น่าจะคมไปเลยนะมีความเอ่อเหลี่ยมแข็งแรงนะก็คือจะสื่อสารถึงผู้ชายส่วนตรงนี้มีความโค้งมนอ่อนช้อยนะก็จะสื่อสารถึงผู้หญิงจะเป็นเส้นที่แตกต่างกันไปนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นโซนอีกโซนหนึ่งที่เป็นโซนโรงหนังเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ใช่โรงที่แบบว่าหรูอ่ะ จะเป็นโรงปกตินะ ดีไซน์ต่างไปเห็นไหมแต่กี้เป็นชุดราตรีชุดสูทใช่ไหมแต่อันนี้ครับเป็นดีไซน์ที่เล่นกับหลอดไฟนีออนเนาะ มันจะเป็นเหมือนกับโรงหนังสมัยก่อนนะ ลองนึกถึงโรงหนังพวกโรงหนังอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะเป็นแบบเป็นไฟหลอดไฟนีออนปิ้งๆอะไรเงี้ย อันนี้เขาจะล้อดีไซน์มาแบบนั้นนะ ยุคผมขึ้นไปอ่ะจะ get นะว่าแบบเนี้ยมันคือดีไซน์ที่ล้อไปกับโรงภาพยนตร์สมัยอดีตนะ เด็กรุ่นใหม่ๆมาดูอาจจะไม่ get แล้วนะ เออ ก็เจ๋งดีมาเล่นมาเล่นล้อเป็นเหมือนเส้นไฟนีออน โดยที่ใส่ไฟข้างในจริงด้วย มันก็จะแบบสะท้อนแสงออกมาอะไรอย่างเงี้ย เป็นดีไซน์ที่ดูสนุกแล้วก็สื่อสารถึงโรงหนังได้ดีครับ ในขณะที่ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็จะดูออกนะ ผู้หญิงก็คือจะเป็นบานเป็นกระโปรง ส่วนผู้ชายก็คือจะลงมาเป็นค่อนข้างโค้งแท่งตรงลงมานะ อ่ะโอเคก็ดูหมดห้างแล้วนะครับ ก็สรุปคือมี symbolic ของห้องน้ำเนี่ยอยู่ทั้งหมด หก ดีไซน์นะแต่ในดีไซน์หนึ่งเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบนะบางอันก็มีแค่ชายหญิง บางอันก็มีแบบคนพิการคนผู้สูงอายุหรือเด็กทารกอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ดีไซน์กันไป ห้างเนี้ยเท่าที่วิเคราะห์ดูเนี่ยเขาจะแยกเป็น สาม โซนเนาะใน หก ดีไซน์แยกเป็น สาม โซนครับนั่นคือ หนึ่ง คือโซนห้างทั่วไปเนี่ยมี สอง ดีไซน์นะนั่นคือ สอง ดีไซน์แรกที่จะมีแปะข้างนอกกับแปะหน้าห้องน้ำเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ อันที่แปะข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นอันที่เดินเส้นทีเดียวโดยไม่ยกปากกาใช่ไหมแต่แบบหนึ่งคือจะเป็นอันที่หัวกลมแล้วก็มีเด็กทารกอะไรนั้นนะอันนั้นนะเป็นสองดีไซน์แต่โซนเดียวกัน จะเป็นโซนที่แปะข้างนอกให้คนเดินหากับหน้าห้องน้ำเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ส่วนโซนที่สองเนี่ยจะเป็นโซนศูนย์การค้าก็คือเหมือนกันเลยคือจะเป็นสองดีไซน์เหมือนกันเลยข้างนอกเนี่ยจะเป็นดีไซน์ที่เข้าใจง่ายที่สุดเลยเรียบง่ายแต่ว่าจะแปะแผ่นไม้ไว้ข้างหลังเพิ่มความหรูหรานะในโซนศูนย์การค้าเนี่ยค่อนข้างจะเดินหาป้ายง่าย แต่ว่าความสนุกคือพอไปที่หน้าห้องน้ำแล้วเนี่ยจะเป็นอีกดีไซน์หนึ่งที่แบบ ดีไซน์โจโจ้ดีไซน์ความสนุกสนานนะอันนั้นอ่ะผมชอบที่สุดเลยนะทั้งข้างนอกและหน้าห้องน้ำเนี่ยจะเป็นถมดำทั้งสองแบบเลย ไม่ว่าจะอยู่ระยะไหนก็จะมองเห็นจากระยะไกลได้ง่ายกว่าพวกที่เดินเป็นเส้นนะนะส่วนโซนสุดท้ายครับมีสองดีไซน์เหมือนกันนั่นคือโซนของโรงหนังเนาะที่จะแยกเป็นโรงหนังสองแบบคือโรงหนังแบบหรูก็คือจะเป็นชุดสูทชุดราตรีใช่ไหมกับโรงหนังแบบธรรมดาก็คือจะเป็นดีไซน์ของไฟนีออนที่เป็นเล่นมากับโรงหนังสมัยก่อนอะไรอย่างนี้ก็จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลของดีไซน์เนี่ยก็โอเคหมดเลยนะ ดูสวยดูแตกต่าง แยก category แต่ละโซนให้มันชัดเจนดีว่าเฮ้ยโซนนี้โซนธรรมดานะโซนนี้โซนศูนย์การค้านะโซนนี้โซนโรงหนังนะแล้วในโซนนั้นๆมีแยก layer ไปอีกทีหนึ่งถือว่าดีเลยครับอาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะแค่ไอ้ตรงที่ชั้นโซนธรรมดาเนี่ยไอ้ข้างนอกกับข้างในเนี่ยเดินดูข้างนอกกับหน้าห้องน้ำเนี่ยมักจะเอามาวางข้างกันแบบชนกันเลยนะอย่างอย่างที่เห็นไป ผมว่าอาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ที่ต้องเอามาชนกันแบบนั้นเนาะแล้วก็ที่จริงแล้วในโซนหนึ่งเนี่ยนอกจากโรงหนังนะโรงหนังมันมีแบ่งเกรดใช่ไหมข้างนอกและโซนศูนย์การค้าเนี่ยผมคิดว่าเป็นอย่างละดีไซน์ไปก็ได้นะครับสำหรับความคิดเห็นผมนะแต่เราก็ไม่รู้นะว่าความต้องการของผู้ออกแบบเนี่ยคืออะไรนะบางทีเขาอาจอาจจะมีเหตุผลมากกว่าที่ผมรู้นะตอนนี้ก็เป็นได้นะอาจจะเป็นเรื่องของผู้ว่าจ้างอยากได้แบบนั้นแบบนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็อันเนี้ยที่เราพามาดูวันนี้เป็นการดูดีไซน์แบบ พื้นฐานเนาะแบบว่าดูองค์รวมคร่าวๆที่จริงแล้วการทำ symbolic เนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นอีกเยอะนะครับเรื่องของการจัดวาง grid จัดวางองค์ประกอบต่างๆที่เป๊ะในระดับตารางอะไรแบบนั้นนะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รู้แค่คนทำนะอะไรแบบนั้นนะเออแต่ว่ามันจะทำให้สวยแตกต่างกันจริงๆไออย่างเช่นไอเส้นเฉียงอะไรพวกนั้นอ่ะคุณลองไปสังเกตว่าห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงห้องของคนทำความสะอาดเนี่ยเฉียงในองศาที่เท่ากันไม่ว่าจะเป็น symbolic แบบไหนแต่ว่าหัววงกลมในเซตนั้นเนี่ยเท่ากันหมดเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับโอเคยังไงวันนี้บ้านกูเองขอลาไปก่อนถ้าใครชอบให้ผมเนี่ยไปดูกราฟิกดูดีไซน์งานศิลปะอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่าอยากให้ไปดูที่ไหนต่ออะไรยังไงนะยังไงวันนี้บ้านกูเองก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อุ้ย มาแอบดูอะไรตรงนี้ ถ้าอยากดูมากกว่านี้ก็สมัครสมาชิกซ่องสุ่มหลังบ้านดิจะได้ดูทั้งคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิกไลฟ์สดเต็มย้อนหลังตอบคอมเมนต์ก่อนใครแถมมีเวิร์กช็อปวาดรูปของบ้านกูเองด้วยอ้าวสมัครยังสมัครเลยสมัครสมัครสมัครจะได้เปิดประตูบ้านให้อ้าวเดี๋ยวไปเจอตรงนู้นสมัครยังสมัครดิสมัครเร็ว เอ้ากูไปเปิดประตูให้แล้วเนี่ยมึงออกมาได้แล้ว